เฮ้สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะ ถ้ามีเสียงลมนะคะ หรือว่าเสียงพูดผิดพูดถูก หรือ เสียงต่างๆนานาก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ นี่ อันนี้นะคะเป็นเซิร์ฟเวอร์นะคะ IP เราจะทิ้งไว้ด้านล่าง คลิปนี้เลย มันนั่งได้ด้วยคือแบบสุดยอดนะ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นจุด spawn นะคะ อะไรเนี่ย ใครเนี่ยฮะ นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นแบบ อุ๊ย ไม่ใช่นั่งซะหน่อย เป็นแบบกิจกรรมหรือการ เขาเรียกว่าอะไรอะช่างมันเถอะฮะ โอเค อันนี้นะคะก็จะเป็นกฎต่างๆนะคะ ค่ะ นี่ก็คือ <laughs> กฎนะคะ เนี่ยค่ะ ใครอยากรู้ก็ให้มาเล่นเอาเองนะ ค่ะ ไปดูอันต่อไปกันเลยนะ นี่ก็จะเป็นยศต่างๆนะคะ ของแต่ละคนนะคะ แล้วส่วนนู้นนะคะ ก็คือ shop นะคะ คือแบบซื้อของช้อปปิ้งอะไรพวกนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวไปนู่นทางนู้นเลยนะ เนี่ยค่ะ นะคะ นี่ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ มาไวไปไว เย้ บ๊ายบาย